มึงเลิกตอแหลสักที แล้วมึงก็เลิกนิสัยแบบนี้ด้วยไม่งั้นแล้วมึง
มึงทำอะไรวะ
แล้วมึงอ่ะเป็นใคร มาเสือกอะไรกับกูวะ
เออคุณคะแต่ว่า
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ถ้ามึงจะทำร้ายผู้หญิงคนนี้นะ มึงมาทำกูแทนเลยดีกว่า
อ๋อ นี่มึงคิดจะเป็นสุภาพบุรุษต่อหน้าสาวๆงั้นเหรอ ได้ ครั้งเนี้ย กูจะยอมให้มึงไปก่อน เดี๋ยวจะหาว่ากูอะรังแกผู้หญิง
แน่จริงก็มาสิวะ กูไม่กลัวหรอกเว้ย
แกไม่ต้องไปยุ่งกับผู้ชายคนนั้นหรอก
ขอบคุณนะคะ แต่ว่า
ไม่เป็นไรครับ แค่คุณไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
มึงนั่งยิ้มเลยวะอีหน้าหวาน มึงอะชอบปกป้องผู้หญิงมากใช่ไหมแล้วแบบเนี้ยมึงชอบไหม
มึงจะทำอะไรก็ทำเถอะ ขอแค่มึงไม่ทำผู้หญิงก็พอ
มึงปากดีนักนะ
เป็นผู้ชายภาษาอะไรวะ ทำร้ายผู้หญิง
ผู้หญิงอะเหรอ แล้วทำไมผู้หญิงไม่ใส่กระโปรงวะ
หยุดรังแกคนอื่นได้แล้วเวิร์นมันจะมากเกินไปแล้วนะ
งั้นมึงก็เลิกตอแหลสิ มึงปกป้องกันดีนักอะทำไมมึงไม่คบกันไปเลยวะ กูเห็นแล้วอะมันน่ารำคาญ
ขอบคุณนะคะ แต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอก แค่คุณไม่เป็นไรก็พอแล้ว
ช่างมาเถอะ เรื่องอะมันก็ผ่านไปแล้ว ส่วนแกอะไปล้างตัวทำความสะอาดก่อนเถอะ มานี่
อะไรอีกพี่เหวิน
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะสาย
ทรายก็แค่คุยกันเฉยๆอะไม่ได้มีอะไรสักหน่อย
แค่คุยเงี้ยเหรอไอคนที่เรียกว่าคุยอย่างเงี้ย เราสองคนถึงต้องทะเลาะกันแบบนี้ไง
เฮ้ย กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่ามายุ่งกับผู้หญิงคนนี้อีก เขาไม่ได้ชอบมึง
แล้วมึงเสือกอะไรกับกูวะ
ขอบคุณนะคะที่มาช่วยแต่ว่าผู้ชายคนนี้เขา
คุณไม่ต้องพูดหรอก เดี๋ยวไอ้เนี่ย ผมจะจัดการเอง ครั้งเนี้ย กูไม่ยอมมึงแน่
ทะเลาะอะไรกันอีก เป็นอะไรกันนักกันหนา มีเรื่องกันได้ทุกวันเลย
มาครบแล้วใช่ไหม ทั้งพระเอกทั้งนางเอก พวกมึงเนี่ย ชอบจังชอบเสือกเรื่องชาวบ้านหมด เสียเวลากูไปรับลูกว่ะ
ลูก หมายความว่ายังไง
คือ ต้องขอบคุณคุณจริงๆนะคะที่คุณมาช่วยฉันไว้ตลอด แต่ว่าผู้ชายคนนั้นเขาเป็น แฟนของฉันเองค่ะ
ฮะ เดี๋ยวนะ นี่คุณแล้วก็คุณคนนั้นอะ เป็นแฟนกัน แล้ว แถมยังมีลูกด้วยกันด้วย
นี่ อย่าบอกนะ ว่าคุณ ใช้ผม เป็นที่รองรับอารมณ์แฟนของคุณอะ
เดี๋ยวสิ แล้วคุณอาจจะไปไหน
คุณก็อีกคน เลิกตามผมได้แล้ว เราไม่ได้รู้จักกันสักหน่อย
แล้วคุณเป็นอะไรมากไหมคะ
คุณอย่ามายุ่งกับฉันได้ไหม เลิกทำตัวเป็นนางเอกได้ละ ฉันกะจะลองของใหม่สักหน่อย อุตส่าห์อ่อยไว้ตั้งนาน ลมเสียว่ะ
เฮ้ย เป็นหมาหัวเน่าจนได้ ใช่ไหมทุกคน
เป็นยังไงบ้างคะทุกคน เรื่องนี้นี่ถือว่ายากมากเลยสำหรับทุกคนมั้ง
สำหรับพวกเราเนาะ
ใช
เพ่ราะว่าหนึ่งสถานที่สองฝนสามเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อม มันดูแตกต่างแล้วก็จะยากในการถ่ายนิดนึง สองน้องครับผมวันนี้เป็นไงบ้าง
วันนี้สนุกค่ะ แต่ก็รู้สึก กดดันค่ะ นิดหน่อย แต่ก็สนุกค่ะ ถ้าอยู่กับเพื่อนๆก็สนุกมากเลย
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่รับชม คลิปของเรานะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะ ก็คือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ
ค่ะ
ทุกคนสามารถช่วยกันติชมใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เพราะว่าพวกเราจะได้เอาไปปรับปรุงในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
ก็
ใช่ครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ มึงเลิกตอแหลสักที แล้วมึงก็เลิกทำนิสัยแบบนี้ด้วย ไงล่ะมึง เฮ้ย
ทำอะไรวะ
เอาใหม่ จอผิดทาง
มึงมาว่ากูอุตส่าห์แบบ
โอเค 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 โอเค
มึงพูดคำว่าอุตส่าห์